สวัสดีครับ ผมชื่อนายธนกฤต บุญถี รหัส หกสี่หนึ่งสี่สี่สี่สองศูนย์หนึ่งห้า คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ วันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์ประเด็นปัญหาภายในชุมชนตำบลตะกาดเง้า อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรีครับ
สวัสดีครับ ผมมาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีจะมาขอสอบถามเกี่ยวกับปัญหาภายในชุมชนว่ามีอะไรบ้างครับ
อ่า ตอนนี้ปัญหาในชุมชนของเราที่มัน ที่ตอนนี้ประสบผลหนักและเยอะมาก มากทุกวัน ๆ ก็น่าจะเป็นเรื่องหมาจรจัด ซึ่งหมาตอนเนี้ยมันก็มี การขยายพันธุ์เยอะ มันทำให้ ชุมชนและหมู่บ้านของเราอะเดือดร้อน อย่างเช่น ที่ ที่ประสบปัญหาหลัก ๆ เลย ก็คือหมาจะมาคาบของขยะ อย่างเงี้ย ออกมาเนาะ ในชุมชนของเรา ซึ่ง ซึ่งมันก็เป็นปัญหาหลัก และ และถ้า แล้วมันก็จะมีปัญหาอื่น ๆ เช่น แบบตัดหน้ารถให้ประสบอุบัติเหตุ
แล้วตอนนี้มีหน่วยงานไหนเข้ามาดูบ้างครับ
ตอนนี้หน่วยงานไหน ยังไม่มีค่ะ ก็อยาก อยากจะให้มี มีหน่วยงานเข้ามาช่วยใน ในเรื่องของการทำหมัน หรือว่า หรือว่ามีคำแนะนำจาก จากหน่วยงานให้ ให้เข้ามาดูแล
ครับผมครับ
ค่ะ